การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับท่าน คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง สามสิบห้า ท่านครับ ในปีงบประมาณนี้มี ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย เกษียณอายุราชการ จำนวน สามสิบห้า ท่าน ใน สามสิบห้า ท่านนี้ ทางสพม.หนองคาย ได้ กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมมุทิตาจิต เป็นการจัดกิจกรรมมุทิตาจิตแบบออนไลน์นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นครั้งแรก ที่มีการจัดมุทิตาจิตแบบออนไลน์ คราวนี้วิธีการจัดแบบออนไลน์ก็คือ ทางสำนักงานเขตก็จะจัดอยู่ที่ สำนักงานเขต ซึ่งบนสำนักงานเขตเนี่ยมีผู้เกษียณจำนวนสองท่าน ในขณะที่จัดอยู่ที่เขตก็จะออนไลน์ไปยังจุดจัดอีกจำนวน สิบหก จุดนะครับ ตามโรงเรียนต่างๆที่มี ข้าราชการเกษียณ ก็จะจัดกิจกรรมนี้ร่วมไปพร้อมๆกันถ่ายทอดไปร่วมกันทั้ง สิบหก จุด ครับ ก็ ถือว่าเป็น โอกาส ในการเกษียณในปีนี้ผอ.เขตก็ขออวยพรนะครับให้ ท่านผู้เกษียณทั้งหลายได้ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่เบิกบาน ขอให้ดูแลสุขภาพครับ ขอให้ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข คิดปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ขออำนวยพร กับทุกท่านครับ ขอบคุณครับท่านครับ ขอบคุณครับ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใหญ่ความผูกพันยังมั่นคง มุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
นางชนานันท์สุคันธา ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม
คอยชี้หนทางเดินให้
และประเมินผลการจัดการศึกษา
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
งานทุกอย่าง ไม่สามารถทำสำเร็จได้
กลั่นเป็นรักและห่วงใย
ด้วยคนเพียงคนเดียว หากแต่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกัน
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
จึงได้ยึดหลักธรรมะ
เป็นคนผู้ให้
ที่เหมาะสมสำหรับการทำงานร่วมกัน
วิชา
คือสังคหวัตถุสี่
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของคร
นายทวีศักดิ์มาลาผู้อำนวยการโรงเรียนประชาบดีพิทยาคมเคารพพี่
ู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ เป็นสู้ยังส่งเรื่อยมา
ให้เกียรติเพื่อน คอยเตือนน้อง รักพวกพ้องสามัคคี
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
มีเหตุผลร่วมทุกสุข
ด้วยแรงหวัง
ทุกที่หมายคล้ายญาติตนความสุขล้นเกิดขึ้นได้
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ ทว่า
ในการงาน นายประสิทธิ์
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
หานอาสา รองผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนโพตากพิทยาคม
ี ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
พึ่งพาได้
แต่อยู่ในวันที่รู้
ใช้หลักการ หารรับหน้า
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
อาสาสู้งาน
เรือจ้างลำแกร่ง
นายดนัยเสสวย
ยังพายสุดแรงที่มี
ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเวียงคำวิทยาคาร
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
คติพจน์ในการทำงาน คิด พูดทำดี
ทุกคนคือศิษย์
มีสุข
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
นางลัดดา ทะแพงพันธ์
ไม่ต้องให้ครูก็ได
ครูชำนาญการพิเศษ โรง้เรียนเวียงคำวิทยาคาร
รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที
ไม่มีความยากจน่ ในหมู่คนขยัน
สดใส
งานหนักไม่เคยฆ่าคน
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
วิชาความรู้ประดุจดั่งอาวุธ
เพื่อเป็นแรงใจให้ ครู
นายประดิษฐ์สุวรรณวงศ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมพลโพนพิสัยคติพจน์คือ ทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและรับผิดชอบงานจนสำเร็จดังคำที่ว่าทำอะไรอย่ามักง่ายและทำอย่างจริงจัง นางบุษบาเตชะสิรินุกูลครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมพลโพนพิสัยทำหน้าที่ครูอย่างเต็มที่ด้วยจิตและวิญญาณของความเป็นครูตลอดระยะเวลาที่รับราชการเป็นเวลา สามสิบสี่ ปี
ว่าศิษย์นั้นไปได้
นายนิคมเคหฐานครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าบ่อ
พายสุด
คติพจน์ในการทำงานทำงานเพื่องานให้ได้งานลูกใครไม่สำคัญลูกศิษย์นั้นสำคัญที่สุด
หัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิต
นางไพจิตรสุขเกษมครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าบ่อการทำงานทุกอย่างต้องมีความตั้งใจมีความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานมีความเสียสละไม่ว่าจะเป็นเวลาหรืออื่นๆตามสมควรชอบความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงต่อเวลาและมุ่งมั่นในการทำงานในหน้าที่นางสุภลักษณ์ผิวนวล ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าบ่อ ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ครูการเงินได้ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบในหน้าที่อย่างดีที่สุด
ให้ครู
นางเกษมพิลาดิษครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนน้ำสวยวิทยา หลักการที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงานหรือคติพจน์คือทำอะไรให้สำเร็จ
ฉันรู้สึกโชค
นางสุปราณีภูมิพื้นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร รักและศรัทธาในวิชาชีพ รับผิดชอบในงานที่ทำอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากมีความเพียรพยายามและปล่อยวางนายศรีธรมูลมณีครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารทำงานด้วยความตั้งใจมันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเสียสละเวลาเอาใจใส่ช่วยเหลือศิษย์เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ทั้งกายวาจาใจสมเป็นครูนักประดิษฐ์นางอุทิศราแสนมาโนชครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร หลักการในการทำงานคือคิดให้เป็นทำให้ได้ใช้ความพยายามและจะพบความสำเร็จ นางสิริภาแก้วสำราญครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร
ราชการที่ดี มอบ
นางณัฐนันท์มาลา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนประชาบดีพิทยาคม ความสำเร็จคือผลลัพธ์ของการทำงานหนักและเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต นางไพรัตน์ศรีจักร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากสวยพิทยาคม มุ่งมั่นตั้งใจจริงในการทำงาน อดทนและอดออม รักและศรัทธาในวิชาชีพ พัฒนาคนให้เริ่มที่ใจ พัฒนาอะไรให้เริ่มที่ตน นางองุ่น ผาจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพานพร้าว คิดดี พูดดี ทำดี สิ่งที่ดีๆ จะเกิดขึ้นแก่เรา คิดบวก มีโอกาสสำเร็จมากกว่าคิดลบ นางอรพิน ประเสริฐสรร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร มุ่งผลสัมฤทธิ์ ทุ่มเท เสียสละ ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพครู นางโชติรส ราชโคตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสังคมวิทยา ความสำเร็จในการทำงานทุกอย่างต้องการเวลาที่มากพอเสมอ ดังนั้นเราต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่า นางแสงจันทร์ เขจรศักดิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเซิงพิทยาคม มุ่งมั่น ขยันหมั่นเพียร มีความอดทนอดกลั้น เรียนรู้อยู่เสมอ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำงานให้ดีที่สุดและประสบผลสำเร็จ มีมิตรภาพกับบุคคลทั่วไป นายวีรยุทธ์ วาทยจินดา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าบ่อ สอนอย่างตั้งใจ ให้นักเรียนเข้าใจมากที่สุด มีความเมตตาต่อนักเรียนเสมือนลูก ซื่อสัตย์ สุจริต และไม่ทุจริตต่อรัฐและนักเรียน นางสาวยุพาพร แวดล้อมธนบุญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมพลโพนพิสัย ทำงานด้วยความอุตสาหะเพื่อความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ ฝึกให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ รู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง นางอังคณา สุวรรณไตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ด้วยความตั้งใจ ทุ่มเท เสียสละ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สนุกกับงานที่ทำตลอดมา นายสุพันธ์พิลาดิต ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา คติพจน์ กะยิราเจ กะยิราเถนัง ทำอะไร ทำจริง นายธนวัฒน์โพธิดา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหินโงมพิทยาคม มุ่งมั่นตั้งใจ ขยัน ซื่อสัตย์และอดทน ครูนั้นเป็นอาชีพที่มีคุณค่า มีศักดิ์ศรี จงทำงานอย่างครูมืออาชีพ ใช้ชีวิตพอเพียงด้วยศาสตร์พระราชา นายฉัตรชัย พัฒนวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหินโงมพิทยาคม ครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เอาใจใส่ดูแลนักเรียนทุกคนเหมือนลูก รักและเมตตา เอาใจใส่อย่างทั่วถึง สมกับคำที่ได้ชื่อว่าเป็นครู นายประวิทย์ ศรีดามา ครูชำนาญการ โรงเรียนเดื่อวิทยาคาร ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะอดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน ถ้าทำวันนี้ให้ดีที่สุดจะไม่เสียใจแน่นอน นายสนอเบาะพรม ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างไม้สี่ โรงเรียนท่าบ่อ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เริ่มเข้ามาปฏิบัติงานที่โรงเรียนท่าบ่อ โดยปฏิบัติตามคำสั่งของโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ครู หัวหน้างาน ช่วยเหลือคุณครู และนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ นายสวัสดิ์บุญพรหม ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างไม้สี่ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา คติพจน์ในการทำงานคือ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นายสงกรานต์แสนล่า ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างไม้สี่ โรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม การทำงานจะสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่ใช่เพราะคนอื่น แต่เป็นเพราะตัวเองเท่านั้น คนจะพัฒนาต้องเรียนรู้จากผู้อื่นเสมอ นายอภิชาญชาภา ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างไม้สี่ โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร หลักการในการทำงาน ซื่อสัตย์ สุจริต และยืนหยัดในหน้าที่ นายประมงโอดเบี้ย ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างครุภัณฑ์ สาม โรงเรียนวรลาโพนุสรณ์ ลาภและยศหอบไปไม่ได้แน่ เหลือเพียงแต่ต้นทุน บุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้มวลชน ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟ นายสายลม ศรีมะโรง ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ผลงานที่ภาคภูมิใจ คือได้รับใช้แผ่นดิน คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครูเกษียณต้องเปลี่ยน
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน มุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา หนองคาย
ฝากครูรุ่นใหม่ ขอส่งไม้แห่งอุดมการณ์